หลี่เหยาหลินไม่ได้คาดหวังว่าภรรยาของเขาซึ่งอ่อนโยนมาโดยตลอดจะตอบสนองอย่างดุเดือด ในอดีตภรรยาก็จะมีความขัดแย้งกับตัวเองเช่นกัน แต่นั่นเป็นเสียงหอนเสียงหอนและสงครามเย็นอย่างน้อย 2-3 วัน เช่นเดียวกับการดุด่าที่ดุเดือดและดุด่าครั้งใหญ่นี้เป็นครั้งแรก แต่หลี่หยาหลินก็รู้ในใจเช่นกันว่าเหตุผลที่ภรรยาของเขาจะมีรูปร่างผิดปกติต้องเป็นเพราะเขากังวลกับตัวเองมากเกินไปในช่วงเวลานี้ดังนั้นเขาจึงไม่มีความโกรธครึ่งหนึ่งโดยธรรมชาติ ดังนั้นเขาจึงแทบรอไม่ไหวที่จะใช้ชุดคำพูดของเฟเค็กซินเพื่อล้างบาปตัวเอง เมื่อตัดสินใจแล้วเขาก็รีบอธิบาย จุนเมยอฉันมีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้น ทำไมเฉินจุนเมยอถามอย่างโกรธเคืองว่า ฉันยังไม่รู้จักคุณหลี่เหยาหลินในสายตาของคุณทุกอย่างสำคัญกว่าแม่ของเรา แต่เมื่อใดก็ตามที่มีคนตายในเอเคอร์นี้และ1 ใน 3ของนิวยอร์กจิตใจของคุณจะบินออกจากเงามืดและใครยังสามารถดูแลแม่ของเราได้ อัญประกาศคู่ จู่ๆหลี่เหยาหลินก็มีคำพูดบางอย่าง เขาพูดไม่เก่งจริงๆ และยิ่งน้อยดีที่โกหก เมื่อเผชิญกับการโจมตีที่ดุเดือดของภรรยาเขาสับสนเล็กน้อยชั่วขณะหนึ่ง บางครั้งความสำเร็จหรือความล้มเหลวของสิ่งต่างๆกุญแจสำคัญขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถรักษาเสถียรภาพของตารางนิ้วของคุณเองและทำให้จังหวะของคุณเองมีเสถียรภาพได้หรือไม่ เช่นเดียวกับคำพูดต้นฉบับเดียวกันหากคุณสามารถใช้จังหวะของคุณเองเพื่อผลักดันผู้ชมทั้งหมดมันจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าจังหวะของคุณถูกรบกวนโดยผู้อื่นผลลัพธ์จะเป็นความล้มเหลวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และอาจพัฒนาไปสู่ความอัปยศ เมื่อลี่ยาลินไม่พบจังหวะเฟเค็กซินที่อยู่ด้านข้างก็รีบพูดว่า สวัสดีคุณเป็นภรรยาของสารวัตรหลี่ใช่ไหม เฉินจุนเมยอเหลือบมองเฟยเคกอซินและพูดโดยไม่คิดว่าอีกไม่นานมันจะไม่เป็นเช่นนั้น เฟเค็กซินยิ้มเล็กน้อยและพูดต่อ แนะนำตัวเองฉันเป็นประธานของนิวยอร์กเฟกรุ๊ปเฟเค็กซิน เมื่อเฉินจุนเมยอได้ยินสิ่งนี้เธอก็มองไปที่เฟยเคกอซินด้วยความประหลาดใจจากนั้นก็พยักหน้าและพูดว่าฉันรู้จักคุณ ฉันเคยเห็นคุณในทีวี เฟเค็กซินกล่าวว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอธิบายให้คุณฟังว่าเหตุผลที่สารวัตรหลี่จะระเหยไปในโลกมนุษย์นั้นเป็นเพราะฉันมอบหมายให้เขาช่วยฉันตรวจสอบบางสิ่งที่เฟเฮายังขยะของตระกูลเฟยเคยทำมาก่อนและเนื่องจากเรื่องนี้อ่อนไหวเกินไปฉันจึงขอให้สารวัตรหลี่อย่าติดต่อกับโลกภายนอก เฉินจุนเมยอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและถามเฟยเคกอซินะว่าเขาเกษียณก่อนกำหนดแล้วเหรอทำไมฉันจึงควรฟังคำสั่งของคุณ ถ้าคุณไม่ปล่อยให้เขาติดต่อกับโลกภายนอกเขาจะไม่เชื่อมต่อดังนั้นทำไมเขาถึงต้องผูกพันกับคุณเฟยเคกอซินยิ้มอย่างใจเย็นและพูดอย่างจริงจังว่าเพราะฉันเป็นนายจ้างของสารวัตรหลี่ ขณะที่เธอพูดเธอดึงสมุดเช็คที่เขียนไว้เมื่อนานมาแล้วออกจากสมุดเช็ค เจิ้งเซ่ยื่นมือให้เฉินจุนเมยอว่านางหลี่เงิน10 ล้านเหรียญสหรัฐนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นที่ฉันสัญญาว่าจะมอบให้กับสารวัตรหลี่หลังจากเรื่องนี้เสร็จสิ้นคุณไม่เพียงแค่สงสัยว่าทำไมสารวัตรหลี่ถึงเชื่อฟังฉันและถูกผูกมัดโดยฉันนี่คือเหตุผลที่ฉันต้องการคนที่เป็นความลับอย่างแน่นอนและมีประสบการณ์เพียงพอที่จะช่วยฉันตรวจสอบสิ่งต่างๆและสารวัตรหลี่รู้ว่าลูกสาวของเขากำลังตั้งครรภ์และเขายังต้องการรายได้จำนวนมากพอที่จะวางแผนอนาคตที่ดีกว่าสำหรับหลานชายหรือหลานสาวในครรภ์ของเขา อะไรนะดวงตาของเฉินจุนเมียยอกว้างขึ้นและเขาถามอย่างตะลึงงันว่าคุณปล่อยให้เขาทำอะไรมูลค่า10 ล้านดอลลาร์และมากขนาดนั้น /125/125192 เฟเค็กซินพูดอย่างใจเย็นในสายตาของคุณ10 ล้านอาจมีจำนวนมากแต่ในกรณีของฉัน10 ล้านดอลลาร์น้อยกว่า 1% ของค่าตอบแทนที่ฉันจ่ายให้กับเหยื่อเหล่านั้นในนามของครอบครัวเฟยและเรื่องนี้อันตรายมากและถ้าคุณไม่ระวังคุณอาจจ่ายสำหรับชีวิตของคุณ ทันทีหลังจากนั้นเฟเค็กซินอธิบายเพิ่มเติมว่ายิ่งไปกว่านั้นเรื่องของเฟเฮายังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกและคุณต้องเคยได้ยินว่าครอบครัวเฟใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์และ10 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อชดเชยให้กับเหยื่อให้มากที่สุด ขณะที่เธอพูดเธอมองไปที่เฉินจุนเมยอและหลี่หยวนหยวนอยู่ข้างหลังเธอและพูดอย่างจริงจังในความเป็นจริงสิ่งที่ฉันต้องการจะพูดคือคุณไม่ควรบ่นอัตนัยว่าสารวัตรหลี่ไม่ได้ทักทายคุณก่อนหน้านี้หลังจากนี้สิ่งที่ฉันมอบหมายให้เขาทำไม่เพียงแต่ซับซ้อนมากแต่ยังอันตรายมากประมาทเล็กน้อยมันเป็นไปได้ที่จะเอาชีวิตของคุณเข้าไป และสารวัตรหลี่ได้เกษียณอายุแล้วและวางแผนที่จะกลับไปพักฟื้นไม่จำเป็นต้องเสี่ยงแต่มันเป็นเพราะค่าคอมมิชชั่นหลายสิบล้านดอลลาร์นี้ที่เขาจะเสี่ยงรับค่าคอมมิชชั่นนี้และเขาไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อไขคดีหรือหาเงินให้ตัวเองแต่เพื่อเด็กๆในท้องของลูกสาวของเขา เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่ตกตะลึงของชายสองคนเฟเค็กซินกล่าวต่อว่านอกจากนี้สารวัตรหลี่ยังประสบกับอันตรายมากมายในทุกวันนี้และในฐานะนายจ้างฉันชื่นชมความกล้าหาญของเขาเป็นอย่างมากและฉันก็ชื่นชมความรู้สึกรับผิดชอบต่อครอบครัวของเขาด้วย เขาแลกเปลี่ยนชีวิตของเขาเป็นเงินหลายสิบล้านดอลลาร์นี้เพื่อให้หลานชายหรือหลานสาวในอนาคตของเขาสามารถมั่นใจได้ว่าเขาหรือเธอจะไม่กังวลเกี่ยวกับอาหารและเสื้อผ้าตลอดชีวิตก่อนที่เขาจะเกิดวางรากฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาหรือเธอและปล่อยให้เขาหรือเธอกลายเป็นคนที่เหนือกว่าตั้งแต่แรกเกิดและต่อสู้มาหลายสิบปีน้อยกว่าเพื่อนคนอื่นๆด้วยเหตุนี้แม้ว่าเขาจะยอมสละชีวิตของตัวเองแต่เขาจะไม่ลังเลและโดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นนางลีฉันไม่คิดว่าคุณควรตำหนิสารวัตรลีแต่คุณควรกอดเขาไว้แน่นและขอโทษเขาสำหรับพฤติกรรมที่ไม่ลงตัวที่คุณเพิ่งทำคุณคิดอย่างไร ในเวลานี้หัวใจของเฉินจุนเมียยอและแม่และลูกสาวของหลี่หยวนหยวนตกตะลึงอย่างมาก ครอบครัวอันและหลี่เหยาหลินก็ตกใจเช่นกัน เพราะพวกเขาทุกคนสามารถเห็นได้ว่าความสามารถของเฟเค็กซินในการย้อนกลับสถานการณ์และควบคุมจังหวะนั้นแข็งแกร่งเกินไปและการแสดงของเขาในเรื่องนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ความสามารถในการเล่าเรื่องโกหกอย่างง่ายดายและหลงใหลนั้นไม่ควรถูกอธิบายว่าแข็งแกร่ง ก่อน ทันทีที่เฟยเคกอซินพูดแบบนี้หลี่เหยาหลินรู้สึกละอายใจเล็กน้อยในใจ เขารู้ว่าเขาเป็นสินค้าประเภทใดจริงๆ ดังนั้นเขาจึงมอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยตัวเอง ฉันยอดเยี่ยมฉันเองยังคงสับสนและถูกทุบตีเป็นตะแกรงแย่กว่าอาหารสัตว์ปืนใหญ่แม้ว่าอาหารสัตว์ปืนใหญ่จะไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ แต่วายร้ายที่ดีสามารถตะโกนสองครั้งก่อนการต่อสู้ยิงสองนัดฉันแค่อุกอาจผายลมไม่มีโอกาสใส่และล้มลงอเมื่อหลี่เหยาหลินรู้สึกละอายใจแอละอายในใจของตัวเองหลี่หยวนหยวนลูกสาวของเขาไม่สามารถรั้งไว้ได้ เธอร้องไห้และโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของลี่ยาลินและซัมลักพ่อครอบครัวของเราไม่ขาดเงินทำไมคุณต้องต่อสู้อย่างหนัก หลี่เหยาหลินรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเล็กน้อยในคราวเดียวและเขาไม่สามารถพูดอะไรได้สักพัก ถึงกระนั้นเฟเค็กซินก็พูดด้านข้างว่าสารวัตรหลี่บอกว่าไม่มีปัญหาการขาดแคลนเงินและไม่มีปัญหาการขาดแคลนเงินแต่ฉันก็ยังหวังว่าลูกๆของฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ในเวลานี้เฉินจุนเมียยอก็เปลี่ยนจากความโกรธในตอนนี้เป็นส่วนผสมของอารมณ์ความอับอายและความกลัว เธออดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาและถามลี่ยาลิงว่าหลี่เท่าคุณอายุเท่าไหร่ทำไมคุณต้องเกษียณและทำไมคุณต้องทำงานหนัก หลี่เย่หลินหัวเราะและพูดอย่างงุ่มง่ามว่าแค่อย่างที่นางสาวเฟยกล่าวทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของเด็กเพื่อประโยชน์ของเด็ก เธอเอื้อมมือออกไปลูบไล้ใบหน้าครึ่งหนึ่งของหลี่เหยาหลินที่ถูกตบด้วยตัวเธอเองและถามอย่างรู้สึกผิดว่ามันเจ็บไหมฉันขอโทษโทษฉัน หลี่เหยาหลินประจบประแจงและพูดว่าไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความเจ็บปวดเลย